คุยกันต่อค่ะใช้เวลาให้คุ้มค่าจริงๆเพราะว่าตอนนี้เรามีแขกคนสำคัญคุณอังสุพัฒน์ที่พูดคุยกับเราผ่านระบบซูมจากประเทศจีนต่อเลยค่ะเมื่อกี้ไดอะแกรมของอังทำเรามาถึงภาพที่แบบว่าทำไมประเทศบางประเทศเดินหน้าต่อเพื่อจะลุยหรือว่าประกาศใช้เต็มที่แต่เราก็พบว่าประเทศพวกนั้นบอบบางในเรื่องปัญหา ธุรกรรมการเงินหนี้สินหรือการเข้าถึงโอกาสในการจะมีบัญชีของตัวเอง ในขณะเดียวกันอีกกลุ่มประเทศหนึ่งที่เราได้ยินว่าเขาปักธงเป็นศูนย์กลางทางการเงินเขาก็ทำเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันเราจะเห็นได้ยินว่าอินเดียเตรียมไม่ให้แบบว่าใช้คริปโตเคอเรนซีจะออกกฎหมายมาควบคุมแต่การเทรดคริปโตเคอเรนซีในไม่ว่าจะเป็นสกุลไหนก็ตามช่วงนี้ราคาทองคำพุ่งหุ้นตกในขณะเดียวกันคริปโตเคอเรนซีก็กลับมาดีดตัวขึ้นมาอีกสถานการณ์แบบนี้ความรู้จากคนที่รู้แล้วอยู่ในวงการเงินแบบอังต้องบอกพวกเราต่อแล้วค่ะ อังได้ยินไหมคะ อังได้ยินเสียงพี่ปุ้มไหมคะ
ได้ยินครับ
โอเคจะมีสัญญาณดีเลยนิดน้อยเพราะเราระวัง
ได้ยินครับสัญญาณอาจจะ delay นิดหน่อยนะครับก็
ได้
ยังกลับมาย้ำนะครับว่าแบงก์ชาติเราชื่นชอบในการที่เราต้องติดตามพัฒนาการเทคโนโลยีอย่างแน่นอน การกำกับดูแลจะค่อยๆมานั่งดูแลว่ามันจะปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน ย้ำภาพบอกว่าผมอยากจะให้มองในเรื่องของ Digital Asset ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็น Cryptocurrency หรือเป็น Digital whatever asset อะไรก็ตามในอนาคตให้แยกมาเป็น2ส่วนให้ได้ก่อน ส่วนที่1ถามตัวเองให้ได้ว่ามันมีสินทรัพย์หนุนหลังตรงนั้นไหม สินทรัพย์หนุนหลังตรงนั้นคืออะไร อ้างอิงได้มากน้อยขนาดไหนมีความผันผวนขนาดไหนอยากให้ตามตรงนั้นให้ได้ก่อน ข้อที่2คือบอกว่ามันมี ecosystem รองรับมากน้อยขนาดไหน คำว่า ecosystem นั่นหมายความอย่างเช่นสมมุติผมมีของขึ้นมาผมต้องสามารถปล่อยซื้อปล่อยขายได้นั่นแปลว่าต้องมีข้อที่1ตลาดในการรองรับ ข้อที่2ต้องมีผู้ซื้อและผู้ขายคนอื่นๆในตลาดด้วย ข้อที่3ก็จะเป็นต้องมีเรื่องของความเป็นโบรกเกอร์ตัวแทนมาซื้อขายให้กับผมด้วย อันที่ถัดมาต้องมีต้องเรื่องไปเป็นของเป็น custodian คือบริษัทจัดเก็บหลักทรัพย์ตรงนั้นด้วยเพื่อให้ผมมั่นใจว่ามี ecosystem ทั้งหมดที่รองรับเพียงพอและ ecosystem ตรงนี้ถ้ามารองรับเพียงพอมีคนมากำกับดูแลขึ้นมาผมจะได้วางใจได้ว่าสินทรัพย์ที่ผมมีเข้ามาเทรดตรงนี้มันอยู่ในกระบวนการซึ่งวันที่ผมต้องการขายผมสามารถขายได้ต้องการซื้อซื้อได้มีการกำกับดูแลตรวจสอบที่เพียงพอนั่นคือสิ่งที่อยากให้ครบให้มีพิจารณา2ประเด็นตรงนี้ให้ครบถ้ามีครบ2ประเด็นตรงนี้ขึ้นมาก็จะปลอดภัยได้มากขึ้น นี่กลับมาถึงข้อแรกที่เป็นตัวที่บอกสินทรัพย์หนุนหลังหรือเปล่าณตอนนี้ ผมไม่กล้าฟันธงมากนะเนื่องจากว่าในปัจจุบันนะคริปโตเคอเรนซีในส่วนที่เป็น บิตคอยเอาง่ายๆไม่มีสินทรัพย์หนุนหลังแน่ๆแต่ทุกคนก็กล้าที่จะเทรดมาตรงนั้นต่อไปเป็นความเชื่อล้วนๆเป็นเหมือนพระเครื่องมีความเชื่อว่าพระเครื่องนี้มีมูลค่าทั้งที่จริงๆแล้วไม่มี real economic value ในส่วนที่เป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้มันไม่เหมือนอย่าง real sector ที่ประมาณว่าผมจับต้องได้แบบว่าเป็นข้าวเป็นทองคำเป็นปลาเป็นเนื้อหมูเป็นผักถ้าอย่างนั้นจับต้องได้ผมจะสบายใจมากกว่าแต่ถ้าไม่มีสินทรัพย์หนุนหลังตรงนี้คำว่าไม่มีนี่คือมันเป็นความเชื่อล้วนๆแต่ไม่แน่นะผมใช้คำว่าไม่แน่ต่อให้ไม่มีสินทรัพย์หนุนหลังเป็นความเชื่อล้วนๆแต่ถ้ามันมี
น้ำมัน อ่า
ecosystem สามารถผลักไอ้เจ้าสิ่งที่ไม่มีอะไรรองรับตัวนั้นให้มาสามารถผลักดันต่อไปได้ ในฝั่งของนี่คือผมประเด็นเลยบอกว่านี่เป็นภาคของ regulator เราก็เลยไม่กล้า ฟันธงมากนะว่าถ้าไม่สินทรัพย์หนุนหลังกากบาทไม่รับเข้ามาในระบบในโลกเลยมันอาจจะไม่ใช่แม้จะไม่มีสินทรัพย์หนุนหลังแต่ความเชื่อถ้ามัน
ค่ะ ค่ะ
ecosystem เพียงพออาจจะสามารถรองรับมันไปได้เราต้องมาติดตามดูพัฒนาการตรงนั้นต่อไปแต่อย่างน้อยให้ตอบตัวเองก่อนว่าถ้าไม่มีทรัพย์หนุนหลังขึ้นมาเสร็จปุ๊บเกิดวันร้ายคืนร้าย ecosystem พังขึ้นมาแปลว่าสิ่งที่เราโฮเอาไว้ตรงนั้นมูลค่าเป็นศูนย์ในทันทีไม่เหลือเลยเลยมันไม่ใช่ปลาไม่ใช่ข้าวอย่างน้อยเรายังมีปลามีข้าวหนุนหลังเป็น real sector เราไปขายต่อได้
ค่ะ ค่ะ
ย้ำภาพตรงนี้เอาไว้ครับ
อันนี้เป็นมุมที่เราต้องฉุกคิดนิดนึง แล้วก็ตั้งข้อสังเกตกันไว้ด้วยว่า เวลาที่ธนาคารประเทศไทยลงไปใต้ล่างๆของ Money Diagram ที่คุณอังทำมาเนี่ย จะเขียนว่าธปท.ดูแลธปท.ดูแลธปท.ดูแลกลต.ดูแลคำว่าผู้ดูแลไม่ใช่แค่ดูแลเฉยๆ แต่เขาจะเรียกว่ารับผิดชอบ แล้วก็ ต้องควบคุมหรือเปล่า บางทีไม่ใช่แค่อาจจะแบบตีกรอบไว้ให้ เพราะว่าอะไรที่ควบคุมเกินไปก็จะเสียโอกาสของประเทศ แล้วคุณอังบอกไปแล้วเนอะเมื่อตอนช่วงต้นว่าธนาคารประเทศไทยก็ศึกษาอยู่ เราเองเป็นประเทศแรกๆที่มีพระราชบัญญัติสินทรัพย์ดิจิทัล เราทำก่อนใครเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราติดเพราะอะไร ความกลัวต้องมีไหม เพราะเป็นองค์กรที่ต้องดูแลส่วนรวมผลประโยชน์อ่ะ ก็จะต้องมีนิดนึง ไปเร็วเกินไปก็เสี่ยงไปช้าเกินไปก็อาจจะตกขบวน ตรงนี้เป็นความละเอียดอ่อน ถามคุณอั้งต่อเลยค่ะ ประเทศจีนถูกได้ชื่อว่าไปสู่ระบบเงินที่เรียกว่า CDBC มากก่อนใครเพื่อนเลยเดี๋ยว EYCN ที่พูดถึง ตอนนี้สถานการณ์สุดท้ายหรือภาพรวมของระบบการเงินจีน ที่กำลังจะเป็นระบบการเงินใหม่เนี่ย คุณอั้งเห็นอะไรที่พอจะเล่าให้พวกเราที่อยู่ในประเทศไทยได้ฟังคะ
ได้ขออนุญาตนี่ผมขออนุญาตแชร์ภาพที่ผมทำภาพมา พอจะเห็นไหมครับเป็นแอป ECNY ในเมืองจีน สิ่งที่เกิดขึ้นก็ตอนนี้ อย่าว่าแต่ต่างชาติที่เข้ามากีฬาโอลิมปิกในเมืองจีนที่เขาสามารถใช้ eCNY ได้เลย คนจีนเองใช้มานานแล้วเรียกว่าจะปีนึงแล้ว ผมต่างชาติที่ใช้ชีวิตในเมืองจีน ผมก็ใช้เจ้า eCNY ในเมืองจีนแล้วด้วยเหมือนกัน ผมเลยเอาภาพที่มาให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่คือหน้าตาเป็นมือถือนะครับลองสังเกตเจ้าสัญลักษณ์แดง Y แล้วมีขีด2ขีดวงกลมตรงเนี้ย พื้นสี ตัวสีขาวพื้นสีแดง eCNY ตรงนี้เป็นแอปนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงในเมืองจีนจริง ๆ คือถ้าคุณอยากรู้สนใจ คุณสามารถโหลดแอปจากเจ้า Apple Store ได้เลย พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บ ในหน้าตาถัดมาในนี้ eCNY ขึ้นมาก็จะบอกเลยว่า เฮ้ย เขาสามารถผูกแบงก์ต่างๆ เข้ามาใน eCNY ได้ ตอนนี้มีเยอะมาก นี่ผมผูกของผมเองนะผมผูกขึ้นมา 4 แบงก์เลย ก็มีแบงก์My Bank มี Postal Bank ICBC Bank Bank of China ผมผูกขึ้นมา 4 อันเลย แล้วก็มาทำภาพตรงนี้ดู เวลาใช้ขึ้นมาก็กดไปที่แบงก์ใดแบงก์หนึ่งขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็จะบอกว่าแต่ละแบงก์ผมมีเงินเท่าไหร่ พอกดเข้าไปแบงก์นะปุ๊บแต่ละแบงก์ก็จะมี sub wallet ไล่เข้าไปอีกว่า ผมจะไปเชื่อมโยงกับร้านค้าตรงไหน เพื่อให้โอนเงินกันได้สะดวกสบายมากขึ้น ถ้าทำขึ้นมาแบบไม่มีอะไร ก็เป็นแค่คนที่ออกแบบแอปมาต้องการจะให้ผู้บริโภคใช้ได้โดยความสะดวกมากมาย เท่านั้นเอง ก็ง่ายๆ เหมือนทุกวันที่เราใช้ QR code ในการจ่ายตังค์อยู่แล้วก็เป็นแบบนั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หน้าที่ของผู้ที่โหลดแอป eCNY มา คุณก็ต้องไปหาร้านค้าซึ่งมีไอ้เจ้าป้ายสัญลักษณ์ eCNY ตรงนี้ให้เจอ ถ้าเจอป้าย eCNY มาเสร็จปุ๊บก็แปลว่า คุณก็เปิดแอปนี้แล้วก็ไปสแกนจ่ายตังค์รับตังค์ตรงนั้นได้ในทันทีในทุกๆ จุดที่มีร้านค้าตรงนั้นขาย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้ถามบอกว่า พอโหลดแอปขึ้นมาแล้วผมจะทำยังไงจะได้มีเงิน eCNY มาใช้ ในเมืองจีนก็คือประมาณว่า เมื่อผมโหลดแอปมาแล้ว มันเป็นกระเป๋าตังค์เปล่าๆผมก็ต้องไปถอนเงินหรือเอาเงินตรงไหนก็ตามแปลงจากความเป็น fiat ตรงนั้นที่เป็นธนบัตรของผมที่เป็นกระดาษ หรือเป็นบัญชีเงินฝากธนาคาร มาสู่ในรูปแบบที่เป็นดิจิทัล eCNY พอแปลงมาสู่เจ้าดิจิทัล eCNY เสร็จปุ๊บไว้ในกระเป๋าตังค์นี้ก็อยู่ในกระเป๋าตังค์ของ eCNY ผมก็เอากระเป๋าตังค์ eCNY นี้ไปใช้จ่ายได้โดยปกติ เป็นเพียงแต่ว่าผมจะต้องแปลงถอนเงินจากธนาคารไหนก็ตาม หรือเงินสดไหนๆก็ตาม มาเรียนรู้ความเป็น eCNY ให้ได้ก่อน มีการทำ conversion 1 ครั้ง พอผม convert มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมก็ตัวนี้ไปใช้ได้ นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน งั้นแปลว่าตามร้านค้าในปัจจุบันตรงนี้มันจะมีป้าย เป็นแบบโลกยุคเก่าก็คือเป็น WeChat Alipay ก็จะเป็นแบบเงินแบบระบบเก่ากับเป็นยกลุคใหม่ก็จะเป็นก่อน eCNY ก็จะมีป้าย eCNY เจ้าแดงๆตรงนี้ตั้งอยู่ ก็ผมก็หยิบแอปขึ้นมาให้ถูกว่าผมจะจ่ายตังค์ด้วยอะไรล่ะ ถ้าผมต้องการจ่ายตังค์ด้วย eCNY ก็เปิดแอป CNY สแกนหน้าที่เป็น eCNY ถ้าผมอยากใช้โลกยุคเดิม ผมก็เปิดแอป WeChat Alipay ไปสแกน WeChat Alipay แบบเดิม นี่คือสิ่งที่เป็นในปัจจุบัน งั้นตอนนี้ป้ายในเมืองจีน เจ้า QR code ก็จะมีหลายอันให้เลือกกันพอสมควรก็ต้องดูว่าจะจ่ายตังค์ด้วยโลกใหม่ หรือจะไปจ่ายตังค์ด้วยโลกปัจจุบัน ก็แล้วแต่ผู้บริโภคเลือก ซึ่งทางการจีนก็ย้ำมาตลอดเวลาว่า ECNY ที่อยากมีในตลาดเมืองจีนก็คือเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคได้เลือก ใช้ WeChat ก็ได้ใช้ Alipay ก็ได้หรือจะใช้เป็น ECNY ก็ได้ให้เป็นการตัดสินใจของผู้บริโภคเอง หน้าที่ก็คือทางการทำ
ค่ะ
Ecosystem มารองรับไว้
support เนอะ เออ
ครับ
พอฟังแบบนี้เห็นภาพไวๆแป๊บนึงเลยค่ะคุณอังก็คือว่าเราได้ยินมาตลอดปีที่แล้วว่าจีนจัดระเบียบใหม่ของ Big Tech ทั้งหลายในประเทศจีนใช่ไหมคะเพื่อจะอะไรนะควบคุมเรื่อง Data หรือข้อมูลที่จะออกนอกประเทศซึ่งอาจจะเกิดกระทบความมั่นคงได้ในขณะเดียวกันตอนนี้คุณอังชี้ให้เห็นชัดขึ้นว่า จีนไม่ได้มองว่า ECNY เป็นมิติการเงินใหม่ แต่เป็นมิติการเงินในอีกทางเลือกหนึ่ง ของคนจีนเพราะคนจีนชินกับการใช้ e-wallet แล้วอะเนาะก่อนหน้านั้นทั้งWeChat Alipay หรืออะไรก็ตามซึ่งพอมาเป็นตรงนั้นเนี่ยเราจะพบว่าบริษัทพวกนั้น Tencent เอง Alibaba เองโตเกินไปละเราถึงได้มีการได้ยินข่าวว่าแตะเบรก Ant Financial ที่ไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ที่ NASDAQ แล้วมาถึงตรงนี้ดูเหมือนรัฐบาลจีนจะจัดระเบียบได้เยี่ยมมากจริงๆจนกระทั่งเปิดตัวแอป ECNY แล้ว ECNY ก็จะเป็นแอปของภาครัฐโดยตรง เพราะถ้าใครประเทศใดประเทศหนึ่งมีข้อมูลการใช้จ่ายการใช้เงินเท่ากับรู้ชีวิตทั้งหมดของคนทั้งประเทศอะตกไปอยู่ที่ใครก็ตามโอ้โหความมั่นคงของประเทศนั้นๆดูจะบอบบางยิ่งกว่ายิงอาวุธนิวเคลียร์ อีกนะคะ เพราะฉะนั้นถามคุณอั้งต่อเลยพูดถึงตรงนี้อดนึกไม่ได้เพราะคุณอั้งพูดตอนต้นรายการว่า เราเนี่ยได้ยินข่าวจากตะวันตกก็อย่างหนึ่งสื่อตะวันออกก็อย่างหนึ่งล่าสุดพิธีเปิดโอลิมปิกเกมฤดูหนาวของจีนเนาะ พี่ปุ้มชอบช็อตหนึ่งอ่ะที่ตอนเปิดพิธีเนี่ยคนถือคบเพลิงเป็นนักกีฬาจาก ซินเจียงอุยกูร์ซึ่งดูเหมือนตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ใหญ่ขีดเส้นใต้ที่สหรัฐใช้เป็นกรณีว่าจะแบนการค้ากับจีนจะยกเลิกนู่นนี่นั่นเพราะว่าไม่เคารพสิทธิมนุษยชนแล้วเราก็เห็นผู้นำที่อยู่ในประเทศตะวันออกกลางซึ่งพูดง่ายๆเป็นทะเลทรายไม่ใช่หิมะอ่ะแต่ไปร่วมงานเปิดพิธีผู้นำต่างๆเนี่ยเยอะมากสะท้อนให้เราฟังนิดนึงว่าข่าวแบบนี้เรื่องซินเจียงอุยกูร์แล้วทราบมาว่าคุณอังเป็นนักท่องเที่ยวพอสมควรพบเห็นอะไรในหลายปีที่อยู่ในจีนแล้วอยากจะแชร์มุมมองกลับมาให้คนไทยได้มีมิติคิดบ้างคะ
โอ้ย ขอบคุณพี่ปุ้มสำหรับคำถามเรื่องมุมมองของอุยกูร์ซินเจียงในเมืองจีน ผมขออนุญาตเล่าจากมุมมองของ นักท่องเที่ยวตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองจีนแล้วได้ไปเที่ยวซินเจียงอุยกูร์เมื่อ ปลายปีที่ผ่านมาอันนี้ผมไปเที่ยวผมเองผมไปเองคนเดียวเลยไม่ได้ไปกับทัวร์ไปประมาณ ไปดูไปเที่ยวจะได้เห็นพื้นฐานความเป็นจริง สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันต้องบอกว่า มันต่างจากภาพสื่อตะวันตกที่ผมอ่านมาโดยตลอดเนี่ยแล้วแบบเอ๊ะตกลงมัน ให้ผมเชื่อสิ่งที่ตะวันตกพูดหรือเชื่อในสิ่งที่ผมเห็นดี ภาพที่ตะวันตกบอกว่าเฮ้ยอุยกูร์ตรงนั้นน่ะค่อนข้างถูก เอารัดเอาเปรียบไร้สิทธิมนุษยชน ชีวิตตกต่ำต่างๆนานาตอนแรกภาพผมกลัวมากจากตรงนั้นน่ะแต่ผมพอไปเห็นไปเที่ยวเข้าไปจริงๆแล้วปรากฏว่า เฮ้ยมันไม่เหมือนอย่างนั้นสักทีเดียวนะเพราะถ้าบอกว่าถูกจำกัดมนุษยชนถามว่าเอาตัวแปรไหนมาวัดเหรอ ข้อที่หนึ่งถ้าผมจะมองผมต้องการตัวสะท้อนตัวเลขที่มันบอกความเป็นจริงเช่น ชุมชนอุยกูร์ซินเจียงตัวนั้นน่ะในช่วงตั้งแต่ปี 2017 ที่ผมอยู่ทุกวันเนี่ย5 ปีเนี่ย รายได้ประชาชาติ GDP ของซินเจียงอุยกูร์เติบโตขึ้นทุกปีเอ๊ะแล้วมันจำกัดมนุษยชนยังไงรายได้ประชาชนต่อหัวเพิ่มขึ้นทุกๆปีข้อที่1ข้อที่2ประชาชนอุยกูร์ซินเจียงที่บอกถูกกดขี่ลูกดกออกกันจนแบบยั่วเยี้ยแล้วบอกว่าผมใช้คำว่าจำนวนประชากรอุยกูร์เพิ่มขึ้นทุกปีอย่างมีนัยสำคัญจนบอกว่าเอ๊ะถ้ามันถูกจำกัดมนุษยชนจริง จะต้องไม่มีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นขนาดนั้นสิปรากฏว่ารายได้ก็โตขึ้นจำนวนประชากรก็สูงขึ้น การศึกษาก็มากขึ้นด้วยก็เลยบอกเอ๊ะตกลงแล้วภาพที่ผมเห็นตัวเลขความเป็นจริงตรงนี้กับสิ่งที่สื่อตะวันตกบอกนี่ผมชักไม่แน่ใจแล้วผมจะเชื่อตัวที่เขาสื่อหรือจากตัวที่ผมอ่านค่าเองหรือผมถูกหลอกด้วยตัวเลขเหล่านี้จากการที่ไปเห็นในของจริงที่พื้นที่ ยิ่งไปกว่านั้นผมยังดูในเรื่องของ จำนวนนักศึกษาต่างชาติที่เรียนในซินเจียง ถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยจริง ไม่มีนักศึกษาไทยไปเรียนที่นู่นทุกวันนี้ยังมีนักศึกษาไทยที่เป็นนักเรียนทุนเรียนอยู่ที่ซินเจียงใช้ชีวิตเป็นปกติโพสต์สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองจีนออกมาเป็นตลอดเวลาให้ดูว่าสถานที่ซินเจียงเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่ผมเห็น และตอนที่ผมไปเที่ยวที่ผ่านมาน่ะผมเห็นว่าเฮ้ยซินเจียงตอนแรกที่ผมไม่เคยไปผมนึกเป็นประเภทว่าเป็นทะเลทรายดินแดงแห้งแล้งกันดารไม่มีอะไรเลยปรากฏว่าพี่ปุ้ม เขามีทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้คำว่าอลังการมากจนน่าตกใจ คือผมนั่งรถอยู่บนถนนนะครับวิ่งหน้าสู่เทือกเขาเทียนซานพี่ไกลๆทางซีกข้างทางทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาผมเห็นแท่งขุดเจาะน้ำมัน คือมันเยอะจนกระทั่งผมเห็นแท่งขุดเจาะน้ำมันเข้าไปในส่วนที่เป็น sector ของภาคของการท่องเที่ยวผมไม่เห็นในส่วนที่มันนอกเหนือจากภาคการท่องเที่ยวไม่รู้ว่ามันจะมีแท่งขุดเจาะน้ำมันเยอะมากน้อยขนาดไหน สะท้อนเห็นจากหิน texture ที่ผมเห็น geography ที่นู่นพี่ปุ้มหินของเขาที่ผมเห็นมันไม่ใช่หินเป็นแบบบ้านเราที่เป็นแบบหินแห้งๆเพราะหินมันเป็นความมันความเคลือบในตัวของมันเองถ้าหินที่มีความมันความเคลือบในตัวของมันเองแปลว่าข้อที่1แร่ธาตุสูงข้อที่2อาจจะเป็นเขาเรียกเป็น sediment ของน้ำมันก็ได้ เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะว่ามันมีทรัพยากรตรงนี้สูงมากหรือเปล่าก็เลยทำให้เป็นประเด็นอ่อนไหวถ้า attack ตรงนี้ได้ก็จะทำให้เปิดทำให้จีนสูญเสียตรงส่วนตรงนี้ไปต่างชาติอาจจะมาเคลมพื้นที่ตรงนั้นลงไปเหมือนอย่างที่ต่างชาติบางประเทศเคยไปเคลมพื้นที่น้ำมันของอิรักมาแล้วผมกลัวภาพแบบนั้นมากกว่าแล้วภาพสื่อมันออกมาเลยเป็นแบบนี้นี่คือสิ่งที่ผมเห็นจากตอนที่ผมไปท่องเที่ยวที่ซินเจียงเมื่อปลายปีก่อนประมาณนี้พี่ปุ๊ก
ต้องบอกว่าเราหยิบมุมนี้มาคุยไม่ใช่อะไรเลยค่ะเราคุยเรื่องระบบการเงินของโลกใหม่ๆที่กำลังจะมาเยือนพวกเรา เราเห็นความท้าทายรอบๆตัวเห็นมิติของการเป็นมหาอำนาจที่มีกลยุทธ์มีวิธีการหลายรูปแบบ เราได้ยินข่าวบริหารจัดการความเสี่ยงโดยเฉพาะคำว่าพลังงานโลกกำลังจะไปสู่พลังงานสะอาดจีนเองก็พยายามจะพูดหลายๆอย่างหลายๆมิติในขณะที่ข่าวที่เราได้ยินได้ฟังบางเรื่องเรารับสารส่งต่อมาเนาะวันนี้เราถึงได้ยินคำว่า fake news จริงๆ fake news มีอยู่มาตลอดชั่วชีวิตคนนะคะไม่ว่าจะยุคไหนจะมีสื่อแบบไหนก็ตามเพราะว่าเขาจะบอกอะไรเรา เราก็จะได้ยินแบบนั้นเราไม่สามารถรู้หรอกว่าสิ่งที่บอกอะใช่ทั้งหมดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นปุ้มศิริวรรณนพรัตน์อยากตั้งข้อสังเกตให้คุณผู้ฟังฟ้าใส by ศิริวรรณนิดเดียวค่ะว่าเวลาคุณอ่านข้อมูลข่าวสารเขาจะบอกว่าการนำเสนอข้อเท็จจริงเพราะนั้นคุณต้องไปจัดสัดส่วนว่าอันไหนข้อเท็จอันไหนข้อจริงแล้วใครพูดเรื่องอะไรคนพูดเป็นใคร เขาต้องพูดในมุมไหนอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องฉุกคิดนิดนึงเวลาเราไล่หลังมาแล้วล่ะคุณอังเป็นคนที่ให้ความรู้ผู้ฟังที่เชื่อว่าหลายๆคนที่ไม่เข้าใจเรื่องระบบเงินเลยเข้าใจง่ายมากเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะเงินเหรียญเงินบาทก็มาจากเงินที่เรียกว่า fiat currency แต่ถ้าเราย้อนไปเงินเกิดตั้งแต่แล้วเป็นก้อนหินเงินพดด้วง ทุกอย่างเวลาที่เป็นเงินต้องเกิดการยอมรับต้องเกิดความเชื่อถือในมุมนึงเมื่อกี้คุณอังพูดดีมากเลยว่าคริปโตเคอเรนซีตอนนี้เชื่อถือกันไปแล้วการเทรดคริปโตเคอเรนซีการซื้อการเก็บการสะสมมีความเชื่อทั้งโลกมี growth ที่เยอะมากโดยเฉพาะ gen ใหม่ๆ Gen Z Gen Millennium กระโดดเข้าไปลงทุนในเรื่องคริปโตเคอเรนซีแต่เราต้องแยกออกเป็น2กลุ่มให้ได้ว่าเรากำลังมองเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลกับการมองระบบเงินดิจิทัลที่กำลังมารองรับแม้กระทั่ง Facebook บริษัทใหญ่ที่เปลี่ยนเป็น Meta ยังต้องขายระบบตัวเองที่เรียกว่าเงินลิบ้าหรือเงินเดียมออกไป 2-3 นาทีสุดท้ายแต่คงไม่ใช่ครั้งเดียวที่คุณอังสุพัฒน์ อำไพธนากรตำแหน่งนะคะคุณผู้ฟังหัวหน้าสำนักงานตัวแทนอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยประจำกรุงปักกิ่งคงไม่ได้มาพบเราแค่ครั้งเดียวเชื่อว่าวันนี้คนฟังสนุกมากและได้รู้เยอะมากอยากบอกอะไรกับผู้ฟังฟ้าใส by ศิริวรรณใน2นาทีสุดท้ายคะ
ก็ในบทบาทของความเป็นแบงก์ชาติเราก็อย่างย้ำนะครับว่าเราอยากจะเปิดรับเจ้า อะไรก็ตามที่เป็นดิจิทัลตรงนี้อย่างระมัดระวัง สิ่งที่เราชอบมากๆคือเราชอบเทคโนโลยีเราไม่ยอมตกเทรนด์เทคโนโลยีนี้อย่างแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นมาว่าเมื่อเรา adopt เทคโนโลยีแล้วมันจะมี product ที่ออกมา product ที่ออกมาเนี่ยเราต้องมานั่งดูว่าแล้วเราใช้มันมากน้อยขนาดไหน มีการกำกับดูแลยังไงให้ปลอดภัยให้มั่นคง ให้มันทุกคนมีการได้รับการคุ้มครองที่เป็นธรรมนี่คือสิ่งที่แบงก์ชาติกลตภาค regulator ภาครัฐอยากให้ความสบายใจกับประชาชนประมาณนั้น ทีนี้ผมยังอยากให้กลับมาทุกคนประมาณว่าบางครั้งผมเข้าใจนะ ช่วงถ้าสังเกตพี่ปุ้มในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาโควิดมันเข้ามาทำให้เศรษฐกิจเรียกว่า โหพังทลายกันไปเยอะมาก ก็เลยไม่แปลกใจว่าหลายๆคนที่ตกงาน ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ก็ต้องผันตัวเข้าไปสู่คริปโตเคอเรนซี trading เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะผมก็เลยไม่แปลกใจว่าในช่วงที่ผ่านมาพอเศรษฐกิจแย่คริปโตเคอเรนซีเกิด แล้วก็จะคนเข้ามาเรื่อยๆ ผู้ที่เข้ามาก่อนก็จะได้เปรียบคนที่มาทีหลัง ก็อยากจะให้คนที่เข้ามาใช้ความระมัดระวังในการเข้ามาทำธุรกรรมสิ่งที่เป็นคริปโตเคอเรนซี แต่ในขณะเดียวกันผมอยากจะให้ แบ่งสัดส่วนละกันว่าเราไปสู่ส่วนที่เป็นเรียกว่าเป็นลอยๆ ที่มันเป็นลอยๆไม่ได้จับต้องได้บางส่วน และขณะเดียวกันเราต้องลงทุนหรือทำงานในส่วนที่เป็น real sector ที่จับต้องได้ด้วยจริง ๆ ด้วยบางส่วน เอาสัดส่วนตัวนี้มาผสมกันในการเป็นชีวิตของมนุษย์คนคนหนึ่งเราจะลงทุนในส่วนที่เป็น real sector ลงทุนในส่วนที่เป็นสินทรัพย์ความเสี่ยงที่ลอยๆไม่ได้มีสินทรัพย์หนุนหลังก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไร ให้มันมีสัดส่วนที่ผสมกัน เพื่อที่ตัวเราจะได้มีความเป็นเขาเรียกว่าเป็น resilient สามารถเมื่อล้มก็สามารถลุกขึ้นมาได้ เพราะเรามีการจัดสัดส่วนที่เหมาะสมทำให้เราสามารถตอบโจทย์ตอบปัญหาที่อาจจะมีวิกฤตในอนาคต ไม่ว่าใดๆก็ตามที่จะผันเข้ามาด้วยช็อคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตใดๆก็ตาม ถ้าเรามีการจัดส่วนการลงทุนจากสัดส่วนการทำงานของเรารองรับทั้งส่วนที่เป็น real sector และส่วนที่เป็นภาคธุรกิจการค้าการคลังที่มันเป็นภาพลอยๆเนี่ยให้มันเหมาะสมซะเราก็จะสามารถยืนหยัดอยู่บนโลกได้ ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เนอะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผู้ฟังฟ้าใสbyศิริวรรณได้ยินความรู้แบบนี้จากผู้ที่ทำงานในแวดวงการเงินโดยตรงแล้วก็ต้องประชุมเชื่อมโยงกับหลายๆประเทศทั่วโลกเวลาระบบเงินเคลื่อนมีความเห็นมีมิติหลากหลายแต่สุดท้ายสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นและตกทิ้งค้างไว้คือว่าทรัพย์สินใหม่ๆจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา กฎควบคุมใหม่ๆก็จะต้องตามออกมาให้ได้ตลอดเวลา ระหว่างตรงกลางทางที่บางระบบหรือบางทรัพย์สินยังไม่นิ่งการลงทุนมีความเสี่ยง Bitkub เมื่อสักครู่เขาก็บอกนะถึงเขาจะเป็นเทรดเรื่องของทรัพย์สินดิจิทัลการลงทุนมีความเสี่ยงการหาความรู้เป็นเรื่องสำคัญฝากคุณอั้งด้วยรอบหน้าเราจะชวนเชิญคุณอั้งมาบอกความรู้แบบนี้แล้วก็ PowerPoint ที่ส่งให้พวกเราดูเชื่อว่าหลายๆคนอยากได้อันนี้เรา จะทิ้งเอาไว้เนาะเดี๋ยวใครมาขอพี่ปุ้มจะขออนุญาตส่งต่อได้ไหมคะ ยินดีเนาะ วันนั้นคุณอังลาผู้ฟังนิดนึงค่ะเพราะสัญญาณเราจะ delay เดี๋ยวจะไม่ทัน
ด้วยความยินดีครับอันนี้ไม่ใช่เป็นความลับ
บอกลาผู้ฟังฟ้าใสนิดนึงค่ะวันนี้
ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะส่งสไลด์ตรงนี้พี่ปุ้ม ครับก็ขอบคุณพี่ปุ้มและขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วถ้ามีอะไรที่ชาวแบงก์ชาติสามารถให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือมาเผยแพร่ความรู้ได้ฝากบอกมาเดี๋ยวผมยินดีพวกเราทุกๆคนยินดีมานำเสนอสิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ทุกๆคนครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณคุณอังมากๆเราจะพักแป๊บหนึ่งฟังสิ่งที่น่าสนใจแล้วพักเคารพธงชาติฟังเพลงชาติไทยภูมิใจในความเป็นเอกราชของชาติไทยช่วง 8 นาฬิกาแล้วเดี๋ยวช่วงหลังจะกลับมาคุยกับน้องคนหนึ่งมุ่งมั่นทำสตาร์ทอัพมากแป๊บเดียวค่ะ